อ่ะ มาดูครับ ตอนนี้น้องก็จะเฉลยปากกาสีแดงนะ เด็กๆดูตามนะครับ อื้อหือ โจทย์ข้อนี้นะครับ ถ้าเราแบบ ไม่เก่งสมการจริงๆอ่ะ มันจะลำบากนะ ถ้าเราเก่งจะไม่ลำบากเลย เด็กๆดูนะ นี่คือ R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  ดังนั้น สี่เหลี่ยมนะครับ มันจะเกิดเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสขึ้น ที่มีความยาวแบบนี้ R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  นะครับ แล้วก็ ตรงนี้เด็กๆสังเกตนะ มันคือ หนึ่งส่วนสี่ของวงกลม ถ้าเราเอาทั้งสี่ก้อนนี้มาประกอบกัน มันจะกลายเป็นหนึ่งวงพอดี นะครับ มันก็จะกลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มี สอง อาร์ แบบนี้ ลบด้วยพื้นที่ของรูปวงกลมหนึ่งวงพอดี เพราะมันประกอบไปด้วยสี่ส่วน ใช่ไหมที่เราเอามาต่อเองนะครับ เราสามารถทำแบบนี้ได้นะ ซึ่งตัวนี้มันก็จะมีรัศมี R ใช่ไหมครับ พื้นที่คือ พาย r กำลังสอง ตัวนี้คูณกันพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ อาร์ กำลังสอง ลบด้วย พาย r กำลังสอง ดังนั้นมีตัวนี้มี r เหมือนกันนะครับ เหมือนกันนะ อ้าว ลืม พาย r กำลังสอง มี r เหมือนกันนะ คือ r กำลังสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสี่เหมือนกันดึงออกมาไว้ด้านนอก ก็จะกลายเป็น สี่ อาร์ กำลังสอง ลบด้วย หนึ่ง ลบ พาย มีไหม เขาดึง r กำลังสองออกมาวะ โอ้ อันนี้ไม่มีสี่ เอ้ย เอา เอาไหม เอาไหม ครูละร้อนเองนะครับ อึ๊บ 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 นี่ แบบนี้ เราก็ดึง r ออกมาใช่ไหมครับ นั่นก็เป็น r กำลังสอง ด้านในก็เป็น สี่ ลบพายนะครับ เราจะเอา r กำลังสองไว้ด้านหน้าหรือไว้ด้านหลังก็มีค่าเท่าเดิมนะครับ แต่ว่า สี่ ต้องอยู่ด้านหน้า ลบพายต้องอยู่ด้านหลังครับ ต่อไปข้อที่ ยี่สิบแปด ครับ พื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปหนึ่งมี ค่าเท่ากับ สามสิบ ตารางนิ้ว อันเนี้ยคือกว้างคูณยาวแล้วได้ สามสิบ ตารางนิ้ว และมีความยาวรอบรูปเท่ากับ ยี่สิบสอง นิ้ว ถ้าตรงนี้เป็น x อะไรคูณกันได้ สามสิบ ถ้าเป็นครูเนาะ ก็ตอบเลยแล้วยากจังนะ เขาบอกว่ามีกว้างยาวเท่าไหร่ใช่ไหม ง่ายสุดเลยนี่ ไม่ต้องทดอะไรเลย กว้างยาวก็คือพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมต้องเป็นกว้างคูณยาวถูกไหมฮะ กว้างคูณยาวได้ สามสิบ เลขอะไรคูณกันได้ สามสิบ ตอบ ห้า หก ไม่ต้องทำอะไรครับ วัดกึ๋น วัดกึ๋น ต่อไปครับ ลวดทองแดงมีเส้นผ่าศูนย์กลาง ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร โอ้ รัศมีเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยนะ อือหือ พันรอบกระป๋อง ซึ่งมีเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบเซนติเมตร สูง สิบ ห้าเซนติเมตร โดยรอบจะต้องใช้ ลวดยาวเท่าไหร่ ต้องหาก่อน อุ้ย เอาใหม่ที่ พันรอบกระป๋องซึ่งมีเส้นผ่านศูนย์กลางนี้สูงเท่านี้ พันโดยรอบรอบแบบไหนอะ พันเช่นกระป๋องนี้คือกระป๋องใหญ่ใช่ไหม พันแค่นี้ หรือพันให้เต็ม เออ พันแค่นี้หรือพันให้เต็ม คิดทั้งสองแบบ ถ้าเป็นครูครูจะบอกว่าพันให้เต็มดีกว่า เพราะคำ เพราะดูตัวเลขมันเยอะๆดีนะครับ ลองพันให้เต็มครับ เขาบอกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางเท่านี้แสดงว่ารัศมีเท่ากับห้า นะครับ แสดงว่ารอบหนึ่งก็คือพื้นที่เส้นรอบรูปเนาะ สูตรก็คือสองคูณยี่สิบสองส่วนเจ็ดคูณ r นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ อ่า ตัวนี้เขาติดพายไว้ ก็เป็นสิบพาย หนึ่งรอบอะคือสิบพาย หนึ่งรอบก็คือสิบพาย ทีนี้ไอ้กระป๋องเนี่ยมันสูงเท่ากับสิบห้าเซนติเมตร สิบห้าเซนติเมตร ทีนี้เราเอาขดลวดเล็กๆเนี่ยมาขด ซึ่งขดลวดเนี่ย วัดจากด้านหนึ่งไปยังด้านหนึ่งเนี่ยมันยาว ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ถ้าต้องการทำให้เต็ม สิบห้า เซนเนี่ยทำให้เต็มขวดเนี่ยเราจะต้องใช้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบ เพราะว่ารอบหนึ่งเนี่ยมันได้ ศูนย์จุดหนึ่ง เซน สิบ รอบก็จะได้ หนึ่ง เซน ดังนั้นตอนนี้ก็ต้องใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ รอบถึงจะเต็ม ซึ่งหนึ่งรอบเนี่ยเราจะต้องใช้ลวดเท่ากับ สิบ พาย ดังนั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ รอบก็ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย พาย นะครับ ตอบ หนึ่งพันห้าร้อย พาย ตอบเลยครับ ประมาณนี้ ต่อไปข้อ สามสิบ ครับ รูปสี่เหลี่ยม ผืนผ้ามีด้านยาวยาวเท่ากับ หกสิบสาม เซนติเมตร เอ้ย สิบสามเมตร มีเส้นทะแยงมุมยาว แปดสิบเจ็ด มีด้านยาวยาวเท่ากับ หกสิบสาม เส้นทะแยง ทะแยง แปดสิบเจ็ด เราเหมือนหาพีทาโกรัสเลย อยากทราบว่าพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนี้มีพื้นผ้ากี่ ตารางเมตร โอ้พีทาโกรัสหรอ ต้องทำพีทาโกรัสหรอ อืม อ๋อ ก็ได้ เก้า เอา เอา เอาสามตัดได้ยี่สิบเอ็ด สามตัด ได้ยี่สิบเก้า อือหือ ก็ไม่ออกอยู่ดี เอาลองหาว่าอันนี้ถ้ามันโดนสามตัดแล้ว ยี่สิบเก้ากำลังสอง ครูจำไม่ได้ ครูลืมแล้ว เก้าเก้า เธอต้องจำให้ได้นะ ทดแปด เก้า สอง สิบแปด ยี่สิบหก เก้า สอง สิบแปด ทดหนึ่ง สอง สอง เป็นสี่ เป็นห้า หนึ่ง สี่ แปด แปด สี่ หนึ่ง อ่า ด้านนี้คือแปด สี่ หนึ่ง แปดสี่หนึ่งเท่ากับยี่สิบเอ็ดคือสี่สี่หนึ่งบวกอะไรไม่รู้นะครับข้อนี้ก็ย้ายไปก็จะเหลือสี่ร้อยเท่ากับอะไรไม่รู้แสดงว่าไอเนี้ยต้องเป็นยี่สิบเพราะว่ายี่สิบกำลังสองเท่ากับสี่ร้อยนะดังนั้นถ้ายังไม่ตัดสามตรงนี้ก็จะกลายเป็นหกสิบนะครับดังนั้นด้านนี้ยาวหกสิบตอนนี้ยาวหกสิบสาม หกสิบคูณหกสิบสามได้เท่าไหร่ตั้งคูณทำไมถึงต้องตั้งคูณครับเพราะเป็นกว้างคูณยาวหาพื้นที่หกสิบแบบนี้อ่าถ้าเป็นคูณหกสิบคุณจะคูณแค่หกทดศูนย์ไว้ตัวหนึ่งหก สามสิบแปดใส่แปดทดหนึ่ง หก หก สาม หกบวกหนึ่งเป็นสามสิบเจ็ดอ่ะตอบเป็นสามเจ็ดแปดศูนย์ตอบข้อที่สี่ครับสามสิบเอ็ดสี่เหลี่ยมจัตุรัสมีเส้นทะแยงมุมยาวเท่ากับหกรูทสองคล้ายๆตัวนั้นใช่ไหมคล้ายๆเส้นเนาะตัวนี้เป็นหกรูทสองเด็กๆก็จะรู้ทันทีว่าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้านทุกย่านยาวเท่ากันตรงนี้ต้องเป็นมุมสี่สิบห้าองศานะครับเหมือนในวงกลมเนาะตรงนั้นตรงนี้เป็นเลขหกเป็นเลขหกครับเส้นรอบรูปยาวเท่าไหร่ข้อนี้ตอบหก หก หกมีอยู่สี่ด้านครับหก สี่ ยี่สิบสี่ตอบยี่สิบสี่เลยนะข้อนี้จะใช้ความรู้ของพีทาโกรัสนะครับแล้วก็ตรีโกณมิติที่เราเคยทำผ่านมาตะกี้นี่นะครับตะกี้นี่นะอ่ะขออีกสักหนึ่งข้อแล้วกันนะครับหนึ่งข้อแล้วกันในตอนนี้มาดูฮะกล่องรูปทรงทรงมุมฉากนะครับเป็นมีฐานเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวยี่สิบสี่กว้างสิบสองสูงแปดถ้าต้องการนำไม้รูปลูกบาศก์ซึ่งมีด้านแนวยาวละสี่เซนติเมตรบรรจุได้กี่ชิ้นอู้ข้อนี้จะต้องหาเป็นหรมครนเลยนะก็คือพิจารณาแค่ฐานก่อนตัวนี้มันยี่สิบสี่กว้างสิบสองใช่ไหมครับทีนี้เด็กๆก็ต้องไปหันฝั่งนี้คือมันยาวยาวด้านละสี่หมายความว่าลูกบาศก์เนี่ยลูกลูกบาศก์เนี่ยถ้าเราจะไปวางมันสี่ สี่แล้วก็สูงสี่แบบนี้ฮะแบบนี้ครับแบบเนี้ยแบบเนี้ยอ่าดังนั้นเอาถ้ามาวางเรียงแบบนี้มันจะได้สามก้อนถ้าวางแนวนี้มันจะได้แปดก้อนเพราะแปด สามได้ยี่สิบสี่เนาะแปดก้อนสามก้อนดังนั้นเวลาเราเอามาเรียงลายลายในในลายนอนเนี่ยมันจะได้ทั้งหมดแปด สาม ยี่สิบสี่ก้อนยี่สิบสี่ก้อนทีนี้เราไปวัดที่ความสูงมันก็จะชั้นได้สอง สองซ้อนทำไมถึงซ้อนได้สองซ้อนเพราะว่าสูงเนี่ยมันสูงสี่แต่แต่เขาเนี่ยให้มันสูงแปดดังนั้นมันต้องใช้สองก้อนมันถึงจะรวมกันเป็นแปดพอดีนะครับก็สูงสองชั้นชั้นเดียวคือยี่สิบสี่ สองชั้นต้องเป็นสี่สิบแปดโอ้หารเลขผิดนะครับอันนี้มันต้องหารได้หกนะหก สามสิบแปด สิบแปด สองเป็นสามสิบหกคือตรงนี้แก้ไขนะครับมันไม่ใช่เลขแปดมันจะเป็นเลขหกนะครับเพราะว่าหกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่อะครูหารผิดเองอะคลิปนี้ครูหลุดบ่อยจังเลยนะครับเอาต่อไปฮะอ่ะขอดูตอนต่อไปเอ้ยตอนต่อไปนะสั่งการบ้าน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 เดี๋ยวเจอกันในตอนหน้านะครับอย่าลืมทำการบ้านก่อนค่อยกดดูคลิปนะบ๊ายบาย